ตอนที่สาม ที่บริษัท อรินดาถูกสามีตัวดีบังคับให้ทำอาหารกลางวันมาให้กิน พนักงานต่างตื่นเต้นเมื่อรู้ว่าผู้หญิงที่กำลังไปห้องท่านประธานคือภรรยาของท่านประธาน เลขาของท่านประธานเคยบอกว่าภรรยาของท่านประธานเป็นผู้หญิงที่จืดชืด ดูท่าไม่น่าจะจริง เพราะผู้หญิงที่กำลังเดินเข้ามา หน้าตาสวย หุ่นดี และแต่งตัวดูทันสมัย เลขาสาวสวยมองภรรยาของท่านประธานหนุ่มรูปหล่ออย่างไม่พอใจ เธอทำงานกับโดลธีมานาน ทำได้แค่มอง ทั้งที่หน้าตาของเธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้หญิงคนนี้เลย อาหารกลิ่นหอมฉุยถูกจัดวางอยู่บนโต๊ะทำงาน โดลธียิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ เพื่อป้องกันโดนอรินดาแกล้ง เขาเลยพูดดักเอาไว้ว่าถ้าอาหารกินไม่ได้ เขาจะกินเธอที่ห้องทำงานแทน อรินดามองสามีที่กำลังทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย เธอรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของสามี ดลธีมักเรียกร้องให้ทำอะไรเหมือนคู่รักทั่วไปทำกัน ซึ่งตอนแรกเธอไม่ค่อยชอบ แต่แอบมีความสุขที่เขาทำเหมือนกับว่าเธอเป็นคนรัก ภายในใจก็เตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าอย่าไปหลงกับสิ่งพวกนี้ เพราะยังไงดลธีก็ไม่ได้รักเธอ หนึ่งปีผ่านไป การได้ใช้ชีวิตดั่งสามีภรรยากับดลธีทำให้อรินดามีความสุข แต่ทว่าความรู้สึกช่างคลุมเครือ คำว่ารักไม่เคยหลุดออกจากปากผู้เป็นสามี ดลธีจองร้านอาหารราคาแพงเอาไว้ เขาต้องการให้ของขวัญภรรยาในวันครบรอบการแต่งงาน เวลาผ่านมาหนึ่งปี เขายอมรับว่ามีความสุขมาก หวังว่าอรินจะคิดเช่นเดียวกัน และยกเลิกเรื่องการหย่า ยอมรับว่าเขาคิดเรื่องพวกนี้มาตลอด แต่ไม่ได้พูดขึ้นมา เพราะกลัวจะไปเตือนความทรงจำของภรรยา ก่อนถึงเวลานัดหมายที่ร้านอาหาร แม่กับน้องชายมาหาอรินที่บ้าน โดยที่ไม่ได้นัดหมายเอาไว้ สภาพของแม่ซูบผอม เหมือนคนไม่ได้กินอาหาร และไม่ได้นอน ส่วนสภาพของซีโรจน์แทบไม่ต่างกัน มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า อรินดาถามออกมา พี่อริน ขอเงินพี่เขยมาสักห้าล้านได้ไหม เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้หนี้ ซีโรจน์พูดเสียงอ่อย บริษัทที่เขาลงทุนขาดทุนไปหลายล้าน จึงไปกู้หนี้พวกนอกระบบมา พอไม่มีเงินจ่าย พวกมันก็ขู่เอาเรื่องกับครอบครัว อีกแล้วเหรอ เงินตั้งห้าล้าน จะให้พี่ไปพูดขอเขายังไง จริงอยู่ที่ดลธีมีสถานะเป็นสามี แต่ก็เป็นแค่หน้าที่ที่ต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่คนรักกัน ถึงแม้ว่าจะรักกัน เธอยังรู้สึกลำบากใจที่จะต้องขอเงินเยอะขนาดนี้ ไปใช้หนี้ให้กับน้องชาย อย่าทำเป็นงกไปหน่อยเลย เงินแค่ห้าล้านเอง พี่เขยรวยมีเงินเป็นหมื่นล้าน นี่แกยังไม่สำนึกใช่ไหมสิโรจน์ ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเงินแค่ห้าล้าน แต่มันเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่ของพี่ คุณดลธีไม่ใช่ธนาคารที่แกจะมาถอนเงินออกเมื่อไหร่ก็ได้ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ผู้เป็นสามีดีกับเธอมาตลอด เราสองคนทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนคู่รัก ไม่ว่าจะไปกินข้าว ดูหนัง หรือแม้กระทั่งไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือความรัก ที่เธอไม่รู้ว่าดลธีจะรักเธอเหมือนกับที่เธอรักเขาไหม เธอมั่นใจในตัวเองว่าจะไม่หลงรักเขาอีกครั้ง แต่เรื่องของความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้ สุดท้ายแล้วคนที่พ่ายแพ้ก็คือเธอ ยอมรับอย่างเต็มปากว่าตอนนี้เธอรักดลธีเข้าให้แล้ว อลิน ช่วยน้องอีกครั้งหนึ่งนะ แม่สัญญาว่าจะไม่ให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอีก อักษรร้องไห้ออกมาสะอึกสะอื้น เจ้าหนี้ตามมาทำลายร้านอาหาร สภาพตอนนี้แทบจะไม่เหลือที่ให้ทำมาหากินได้อีก ดวงตาคู่สวยมองแม่ด้วยความรู้สึกสงสาร แม่แต่งงานกับผู้ชายใหม่ตอนที่เธออายุเพิ่งสองขวบ หลังจากนั้นก็ท้องสิโรจน์ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอพยายามทำตัวเป็นลูกที่ดี เพราะรู้ว่ายังไงตัวเองก็เป็นแค่ส่วนเกิน พ่อเลี้ยงมองเธอเป็นเหมือนกาฝากที่ติดตามแม่มาด้วยเท่านั้น ถือว่าเธอยังโชคดีได้รับความรักจากผู้เป็นแม่มากพอ เธอจึงอดทนมาได้จนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายแล้วพ่อเลี้ยงกับน้องชายก็สร้างปัญหาให้เธอไม่หยุดไม่หย่อน หนูจะลองช่วยพูดกับคุณดลธีดูแล้วกันนะแม่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เงินมาช่วยหรือเปล่า เธอไม่มั่นใจเลย เงินตั้งห้าล้าน ที่ร้านอาหารสกายบาร์ ดลธีเลือกจุดชมวิวที่โรแมนติกที่สุด เพื่อฉลองครบรอบการแต่งงานของเขากับอรินดา อาหารที่หญิงสาวชอบถูกเสิร์ฟเอาไว้แล้ว อรินดามองสามีที่นั่งอยู่ตรงข้าม ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เวลาแบบนี้จะให้เธอพูดเรื่องเงินห้าล้านได้ยังไง หากดลธีให้เงินไปใช้หนี้ รอบหน้าศิโรจน์ก็ต้องก่อปัญหาอีก ทางเดียวที่เธอจะปกป้องสามีของตัวเองได้ เธอกับเขาคงต้องหย่าขาดกัน ไม่อย่างนั้นภาระของเธอจะกลายเป็นภาระของเขาในอนาคต เพราะฉะนั้นในค่ำคืนที่มีความสุขอย่างนี้ เธอจะเก็บเอาไว้ในความทรงจำ ดลธีนั่งทานอาหารและพูดคุยกับภรรยาไปเรื่อยเปื่อย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์โทรศัพท์นี้เขารู้ดีว่าเป็นของใคร เดี๋ยวผมมานะ ขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อน เขาเดินเลี่ยงออกมาคุยโทรศัพท์บริเวณหน้าห้องน้ำ ว่ายังไงครับคุณแม่ แม่ที่เขาหมายถึงในเวลานี้ คือแม่ของอรินดา แม่มีเรื่องให้ดลช่วยเหลือ ดลธีตั้งใจฟังสิ่งที่แม่ภรรยาขอร้อง หลังจากวางสายเขาก็โทรไปหาลูกน้องคนสนิท ให้จัดการเรื่องนี้ทันที ยอมรับว่าเขารู้สึกแอบผิดหวังไม่น้อย ที่ครอบครัวของภรรยาโทรมาขอเงิน ช่างเถอะ เงินแค่ห้าล้าน ขอเพียงอรินดามีความสุข เขาก็พอใจ เช้าวันต่อมา อรินดามองหน้าผู้เป็นสามีที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง เธอตื่นมาในอ้อมกอดของดลธี เป็นสิ่งที่ทำให้เธอยิ้มออกมาได้แต่เช้า แม้ว่าเรื่องเงินห้าล้านจะทำให้เธอรู้สึกหนักใจก็ตาม เธอลงมาเตรียมอาหารเช้าให้กับสามีตามปกติ หลังจากที่ทานอาหารมื้อเช้าเสร็จเรียบร้อย ดลธีไปทำงาน ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา อริน เดี๋ยวแม่กลับเชียงใหม่ก่อนนะ จ้ะแม่ ส่วนเรื่องเงิน รอก่อนนะ หนูยังหาโอกาสพูดกับคุณดลไม่ได้เลย ไม่ต้องหรอก แม่โทรหาคุณดลแล้ว เงินห้าล้านบาท ถูกโอนเข้าบัญชีเรียบร้อย เมื่อได้ยินแม่พูดจบ ร่างบางรู้สึกสั่น ไปด้วยความโกรธ ทำไมแม่ถึงโทรไปขอเงินสามี โดยที่ไม่ปรึกษากัน ดลธีให้เงินแม่ แล้วเขาไม่พูดอะไรสักคำ หมายความว่ายังไงกันแน่ เมื่อก่อนเขาก็มองเธอไม่ดีอยู่แล้ว ตอนนี้คงมองไม่ดีไปกันใหญ่ ทำไมแม่ทำแบบนี้ นี่แม่ยังเห็นหนูเป็นลูกอยู่ไหม แม่ขอโทษนะลิน แต่มันจำเป็นจริงๆ พวกเจ้าหนี้มาก่อกวนที่บ้านไม่หยุด อรินดาตัดสายทิ้ง พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา ตอนนี้เธอทำเพื่อทุกคนมามากพอแล้ว แต่ไม่มีใครเห็นใจ และยังใช้ความรักของเธอกอบโกยผลประโยชน์ พอกันที เรื่องเก่ายังไม่ทันได้พักหายใจ ก็มีเรื่องใหม่มาทำให้ปวดหัว รถยนต์ราคาแพง ขับเข้ามาจอดอยู่หน้าบ้าน คนรับใช้ถูกเรียกให้ไปเปิดประตู ทำหน้าลำบากใจ เมื่อเห็นผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน รีบเปิดประตูสิ ฉันจะได้เข้าไปหาดล น้ำเสียงแสบแก้วหูโวยวายอยู่หน้าบ้าน คนรับใช้ไม่กล้าเปิดประตู จึงวิ่งมาหาคุณผู้หญิงประจำบ้าน คุณอรินคะ แฟนเก่าของคุณดลอยู่หน้าบ้าน จะให้เข้ามาไหมคะ เสียงถอนหายใจดังขึ้น แฟนเก่าของดลธี ถ้าเธอจำไม่ผิด ผู้หญิงคนนี้คือสาเหตุที่ทำให้ดลธีต้องมาแต่งงานกับเธอ ผู้หญิงที่มีสามีแล้ว จะมาหาสามีของคนอื่นทำไม อรินดาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด สงสัยเลิกกับสามีแล้ว เลยคิดจะกลับมาหาคุณดลมั้งคะ คนรับใช้รีบออกความคิดเห็น แล้วเราไปรู้ได้ยังไงว่าเขาเลิกกับสามีแล้ว อรินดาหรี่ตามองคนรับใช้อย่างจับผิด เห็นอยู่แต่บ้าน คิดไม่ถึงว่าจะข่าวไว หนูติดตามไอจีของคุณไอรีนเขาค่ะ คนรับใช้อมยิ้ม แฟนเก่าของดลธีค่อนข้างมีหน้าตาในสังคม เธอแอบติดตามไอจีเอาไว้ด้วย เมื่อสองวันที่แล้ว เธอเห็นแฟนเก่าของเจ้านายโพสต์ว่า หย่าขาดกับสามี พร้อมกับลงรูปร้องไห้ตาบวม ถ้าอย่างนั้นไม่เปิดประตูให้เข้ามาดีกว่า เดี๋ยวจะเหมือนชักศึกเข้าบ้าน คุณผู้หญิงจะออกไปปฏิเสธเองไหมคะ หนูไม่กล้า กลัวโดนด่า คนรับใช้ทำหน้าตื่นกลัว แฟนเก่าของเจ้านายร้ายใช่ย่อย ไม่พอใจก็ชอบดุด่าเสียงดัง ก็ได้ เดี๋ยวฉันออกไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นเอง อรินดาเดินออกไปเผชิญหน้ากับแฟนเก่าของสามี เพื่อเป็นการให้เกียรติและดูไม่เสียมารยาทจนมากเกินไป เธอให้คนรับใช้เปิดประตูรั้วบ้านออก จะได้พูดคุยกันสะดวก ดนอยู่ไหน ไอรีนทำน้ำเสียงเหมือนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของดลธี คุณดลไปทำงานค่ะ ไม่ได้อยู่บ้าน อรินดาตอบกลับด้วยน้ำเสียงห้วนๆ ไอรีนมองภรรยาของอดีตแฟนเก่าตั้งแต่หัวจรดเท้า มองด้วยสายตาดูถูก ฉันจะเข้าไปรอในบ้าน เธอโทรตามดลให้ฉันด้วย คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันคะ อยากให้สามีของฉันมาหา ก็โทรตามเองสิ อรินดายกมือขึ้นกอดอก มองใบหน้าสวยที่เย่อหยิ่ง คิดไม่ถึงว่าดลธีจะชอบผู้หญิงแบบนี้ เธอมันก็เป็นแค่ลูกแม่ค้า ยังไงคุณดลเขาก็เลือกฉัน หากไม่อยากถูกเฉดหัวออกจากบ้าน รีบโทรตามคุณดลให้ฉันดีกว่านะ หากว่าคุณสำคัญขนาดนั้น แล้วทำไมคุณไม่ไปหาที่ทำงาน จะมาหาที่นี่ทำไม ผู้หญิงอะไรพูดจาย้อนแย้ง ดูท่าจะสำคัญตัวผิดไปต่างหาก ไอรีนถอนหายใจฟึดฟัด รู้สึกขัดใจ ภรรยาของดลธีไม่ได้เงียบๆ ยอมคนเหมือนที่ได้ยินมา ขืนเธอไปหาดลธีที่บริษัท สามีเก่าของเธอต้องรู้เรื่องนี้แน่ และดลธีก็จะถูกหาเรื่อง ฝากเอาไว้ก่อนเถอะ ไอรีนขับรถออกไปอย่างอารมณ์เสีย หลังจากที่รถยนต์ราคาแพงขับออกไป อรินดารู้สึกเจ็บแปลบอยู่ตรงหัวใจ ดลธีไม่ได้รักเธอ เขาอาจจะกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นก็ได้ เหมือนเช่นอย่างเดิมทุกวัน ดลธีกลับมาทานอาหารเย็นที่บ้าน วันนี้เขากลับบ้านเร็ว อาหารยังไม่เสร็จ เขาจึงมานั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องรับแขก คุณดลคะ หนูมีเรื่องจะรายงาน ลิ้นจี่รีบเข้ามาหาเจ้านาย มีเรื่องอะไร ดลธีหันไปถาม ลิ้นจี่คือเด็กรับใช้ที่เขาคอยให้ดูแลอรินดา หากมีเรื่องอะไร เด็กรับใช้คนนี้จะรีบรายงานเขาทันที วันนี้คุณไอรีนมาที่นี่ค่ะ คุณผู้หญิงหน้าตาบึ้งตึงทั้งวันเลย โดยปกติแล้วอรินดาจะเป็นคนอารมณ์ดี คนรับใช้อยู่ด้วยก็สบายใจ แต่วันนี้หญิงสาวหน้าตาบึ้งตึง ไม่พูดไม่จา เงียบจนทุกคนรู้สึกกลัว หลังจากที่ได้ยินเรื่องที่เด็กรับใช้รายงาน ดลธียกมือขึ้นกุมขมับ เขาได้ข่าวว่าไอรีนหย่าขาดกับสามี คิดไม่ถึงว่าจะกล้ามาหาถึงที่บ้าน ทำให้เขาย้อนคิดไปถึงต้นเหตุของปัญหา ในตอนนั้นเขายอมรับว่าหลงรักไอรีนเป็นอย่างมาก หญิงสาวเป็นผู้หญิงที่น่ารัก พูดจาอ่อนหวาน เอาใจเก่ง และเรื่องบนเตียงก็เก่งด้วย คิดไม่ถึงว่าไอรีนจะมีสามีแล้ว สามีของไอรีนเป็นชาวต่างชาติ หญิงสาวทะเลาะกับสามีเลยกลับมาอยู่บ้านที่เมืองไทย และเขาไปเจอไอรีนตอนที่ไปเที่ยวกลางคืนที่ผับชื่อดังกับเพื่อน คบกันได้สักพัก ความรักเริ่มหวานชื่น จนกระทั่งมีฝรั่งมาโวยวายใส่เขาอยู่ที่บริษัท ว่าเป็นชู้กับเมีย เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่พนักงานในบริษัททุกคนต่างพากันนินทา แม่ของเขาเลยจัดการปิดข่าว โดยการให้อรินดามาแต่งงานกัน ก่อนวันที่เขาจะแต่งงาน ไอรีนมาร้องไห้ฟูมฟายว่ากำลังจะหย่าขาดกับสามีจริงๆ แต่มันสายไปเสียแล้ว หากว่าเขาเลือกไอรีน แม่ต้องเสียใจ ถูกตัดออกจากกองมรดก เขาเองก็รู้สึกไม่ชอบใจอยู่แล้ว ที่ถูกไอรีนโกหกมาตลอด และตกอยู่ในสถานะชู้โดยไม่รู้ตัว จะว่าไปเรื่องของเขากับอรินดา คงเป็นโชคชะตา หรือไม่ก็พรหมลิขิต อาหารเย็นถูกจัดวางไว้บนโต๊ะทานอาหารเรียบร้อย เป็นจริงอย่างที่คนรับใช้ว่า เมียของเขาหน้าตาบึ้งตึง วันนี้ได้ข่าวว่าไอรีนมาหาริน เขาไม่ได้ทำอะไรรินใช่ไหม ดลธีถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย ไม่เลยค่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำอะไร นอกจากบอกว่าฉันเป็นแค่ลูกแม่ค้า ยังไงคุณก็ต้องเลือกผู้หญิงคนนั้น เธอว่าจะไม่พูด แต่ในเมื่อสามีถาม ก็เลยต้องพูดออกมา ดลธีกำมือเข้าหากันแน่น ไอรีนกล้าดียังไงมาพูดแบบนี้กับภรรยาของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตอีก เขาต้องขีดเส้นอย่างชัดเจนว่าอย่าได้เข้ามายุ่งในชีวิตของกันและกันอีก ยังไงสำหรับเขา อารินดาก็คือที่หนึ่ง ผมจะจัดการเรื่องนี้เอง รับรองว่าไอรีนจะไม่มาหาเรื่องคุณอีก อารินดาอยากจะเอ่ยปากพูดว่าไม่ต้องไปจัดการ เพราะว่าเธอไม่อยากให้ดลธีเจอกับผู้หญิงคนนั้นอีก แต่ก็จะเหมือนกับว่าเธอเจ้ากี้เจ้าการมากเกินไป ช่างเถอะ หากว่าทั้งสองคนจะเจอกัน เพราะว่าตอนนี้เธอเหนื่อยเหลือเกิน อยากหลบหนีไปพัก สงบจิตสงบใจที่ไหนสักแห่ง ทั้งปัญหาเรื่องที่บ้าน และปัญหาเรื่องหัวใจ เธอไม่สามารถทนอยู่กับปัญหาพวกนี้ได้อีกต่อไป จะเป็นยังไงนะ ถ้าเธอเลือกที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง และหันกลับมาใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองสักครั้ง เธอจะเห็นแก่ตัวเกินไปไหม โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ